สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อตัวท่านบ้าง มารับฟังกันค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านใดที่เคยผูกลัคนาไว้แล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิม เพื่อประกอบการพยากรณ์ก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวศุกร์ในช่วงวันที่ สามสิบ เดือนที่แล้วนะคะ ดาวศุกร์มาอยู่ในภพเรือนลาภะพูดถึงข้อดีก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้มีดวงดาวหลายดวงซึ่งมาสถิตมีทั้งเรื่องของปัญหาแล้วก็เรื่องที่ดีๆส่งเสริมตัวท่านค่ะดาวตัวตนมาอยู่ในภพที่โยกหลังลัคนาศุกร์สามในตำราไม่ได้บอกว่าโยกหน้าหรือว่าโยกหลังนะคะ แน่นอนว่าดาวตัวตนได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์หมายถึงว่าตัวท่านมักจะมีเสน่ห์เสมอและมาอยู่ในภพเรือนลาภะของท่าน แล้วก็ยังมีการกุมร่วมกับอังคาร ซึ่งดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรค่ะ ศุกร์และอังคารกุมร่วมกันในที่นี้หมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับลาภผลผลประโยชน์ อาจมีเกณฑ์ได้รับของกำนันถูกใจหรือว่าอาจมีคนมาชอบพอก็ได้นะคะ เพราะว่าศุกร์ก็หมายถึงเรื่องของความรักด้วย ช่วงนี้อาจจะมีความรักอยู่ หรือว่าอาจจะไปแอบรักใครเข้าลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่น่ายินดีบางอย่าง และศุกร์เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย เพราะฉะนั้นบางท่านนะคะอาจจะมีเรื่องของการยกย้ายเปลี่ยนแปลง รวมถึงเรื่องของการงานด้วยค่ะ มีเกณฑ์ในการยกย้ายการงาน มีเกณฑ์ในการที่จะคิดจะหาอะไรทำเป็นส่วนตัว หรือว่าอาจมีงานเข้ามาให้เลือกหลายทางนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล และในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่นะคะ ดาวพระเกตุกุมร่วมต้องบอกว่าเสน่ห์ร้อนแรงช่วงระยะนี้แล้วก็ตัวท่านนั้นอาจจะมีเรื่องของความรักที่เข้ามาส่งเสริมตัวเองนั่นเองค่ะ และศุกร์กุมร่วมพุธด้วยหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม อันนี้พูดถึงดาวตัวตนก่อนนะคะศุกร์กุมร่วมดาวพุธถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะ ทำอะไรก็ราบรื่นช่วงระยะต้นเดือนนะคะ และก็ยังมีเรื่องต่างๆที่เกิดเป็นปัญหาด้วยเช่นกัน ต้องบอกก่อนว่าเมื่อดาวพุธยกมาสู่ภพเรือนลาภะแล้วกุมร่วมกับดาวตัวตนเกิดเป็นข้อดีก็จริงค่ะแต่ว่าดาวอังคารที่กุมร่วมพุธหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ไปแล้ว ดาวพุธได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิราช พุธเป็นเจ้าเรือนสุภะหมายถึงอะไร หมายถึงความสำเร็จความดีงาม หมายถึงคนที่มักจะเข้ามาช่วยเหลือเจ้าชะตานั่นเองค่ะ และพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์จะมีความรักลับๆ ท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอความรักจากแดนไกล ความรักที่ไม่เปิดเผยหรืออาจจะเป็นความรักจากชาวต่างชาติลักษณะแบบนี้นะคะ ดาวพระพุธและดาวอังคารถือว่าเป็นดาวคู่วิวาท เป็นดาวคู่ที่ทำให้เกิดเรื่องราวที่ขัดแย้งกันได้ ทีนี้อังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ อังคารเป็นเจ้าเรือนการเงิน อาจมีปัญหาเรื่องการเงิน หรือว่าเรื่องคู่ครองคนรัก คู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ อะไรที่เป็นความลับนะคะ เพราะนั้นในช่วงระยะนี้อาจมีการโป๊ะแตกเกิดขึ้นได้ค่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม อาจมีอะไรที่เป็นความลับ แล้วทำให้ท่านกับคู่ครองคนรักในกรณีที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เกิดปัญหาต่อกันได้ค่ะ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการงานที่มีคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆทีนี้ในดวงดาวต้องบอกว่าในดีมีเสียในเสียมีดีจะไม่ได้มีเรื่องแย่ทั้งหมดค่ะ มีเรื่องดีๆปะปนอยู่ในเรื่องราวในภพเรือนนั้นๆอยู่ เรามาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์ซึ่งเล็งกับดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุมาอยู่ในภพเรือนปุตตะ ซึ่งก็ถือว่าเสาแข็งแรงเพราะเป็นเกษตรเรือนที่สองแต่ศุกร์เมื่อเล็งเสาดาวคู่นี้เป็นดาวที่ขัดลาภผลขัดผลประโยชน์ อาจทำให้เสียทรัพย์ อาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยของคนในบ้าน หรือว่าบุตรบริวาร ลูกหลานของท่านอาจจะสร้างความเดือดร้อนเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ ให้ท่านนั้นต้องเกิดการแก้ไข บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการต้องซ่อมบ้าน การต้องซ่อมรถ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือน เรื่องจุกจิกบ้านพังบ้านแตกบ้านร้าวลักษณะแบบนี้หลังคารั่ว หรืออาจจะรถเสียอาจจะต้องมีการซ่อมแซมแบบนี้ค่ะ มีเกณฑ์จะเสียเงินไปในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวตัวตนของท่านที่ท่านจะต้องใช้จ่ายต้องรับผิดชอบไปนั่นเองค่ะ ก็ระมัดระวังในช่วงระยะนี้เรื่องของคำพูดเรื่องของภาวะอารมณ์ เพราะว่าดูจากดวงดาวก็ยังไม่ได้แย่ทั้งหมดนะคะ ยังเกิดในเรื่องของการได้รับเงินทองมา ในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากคนในแดนไกล หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเลยค่ะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย เพราะนั้นมาอยู่ในภพเรือนลาภะแล้วกุมร่วมกับดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตร การเงินมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการเดินทาง เรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล การโยกย้ายต่างๆค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงที่ดาวราหูมาอยู่เล็งลัคนาของท่าน ซึ่งเรียกว่าเป็นจุดที่ถึงแม้จะได้ตำแหน่งโชคลาภแต่ก็เป็นจุดที่พินทุบาทก่อเกิดในเรื่องของความเครียดความหลงผิดความเข้าใจผิดในเรื่องของการทำธุรกิจแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วน หรือว่าเรื่องของคู่ครอง เพราะว่าภพเรือนปัตตนิเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับ คดีความก็ได้ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับคู่ค้าหุ้นส่วน คู่สัญญา คู่ครองคนรักลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะ ท่านมักจะมีโชคลาภเข้ามาจากการลงทุนร่วม ท่านมักจะมีเรื่องต่างๆเข้ามาแต่ก็แลกด้วยความเครียดที่จะสะสมมาแลกด้วยความกังวลใจของท่านนั่นเองค่ะ แต่เมื่อดาวพฤหัสนะคะ มาร่วมด้วยเรียกว่าเล็งลัคนาได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคอุปสรรคปัญหาต่างๆ เจอแน่นอนเพราะเป็นตำแหน่งที่ปะทะค่ะแต่ตัวท่านจะสามารถก่อเกิดทุกอย่างได้เป็นโชคลาภ เพื่อนฝูงมิตรสหายการเดินทางการติดต่อสื่อสาร หรือการเจรจาคำพูดต่างๆ มักทำให้เจ้าชะตาเกิดในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของโชคลาภ แนะนำว่าในช่วงที่มีดาวพฤหัสมาอยู่เล็งลัคนาของท่าน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หนีไม่ได้ค่ะ เพราะว่าปะทะอยู่ก็เจรจาพูดจาอะไรใช้ในเรื่องของความคิดในเรื่องของสติปัญญาให้มาก จะก่อเกิดทุกอย่างได้เป็นลาภผลเป็นโชคลาภ เพราะในช่วงเดือนนี้ดวงดาวยังบอกว่าท่านจะมีเสน่ห์ในการที่จะใช้คำพูด ในการที่จะหว่านล้อมนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของความเจ้าเล่ห์ของตัวท่านก็ได้ค่ะ ในลักษณะนี้อาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของการงาน เพราะว่าเดี๋ยวในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ดาวพระเกตุจะยกมาสู่ภพเรือนการงานของท่าน แล้วก็มากุมร่วมกับดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวอาทิตย์มาตั้งแต่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ดาวพุธก็มาวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ในช่วงนี้การงานเกิดอะไรขึ้นสองดวงนี้นะคะ ถือว่าเป็นดาวที่เกิดการคิดเกิดกระบวนการการวางแผน เกิดกระบวนการในการที่จะมีกิจกรรมทางด้านการงานเกิดขึ้นค่ะ และดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายอีกแล้วนะคะ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงมักจะเกิดขึ้นอย่างดีสำหรับท่านค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภผล ทำแล้วดี ทำแล้วเกิดผลประโยชน์ ทำแล้วมีโอกาสได้มิตรใหม่ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหลังจากวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมไปแล้ว ถือว่าช่วงระยะนี้การงานมีอะไรใหม่ๆ มีอะไรที่ท้าทายให้ชาวลัคนาราศีตุลได้เรียนรู้เยอะแยะเลยล่ะค่ะ ช่วงระยะนี้ถือว่าตัวท่านนั้นมีในเรื่องของความคิดตลอดเวลาในการวางแผนในการที่จะหาเงินในการที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตของตัวเอง ถือว่าเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงสำหรับเดือนที่สำคัญเดือนหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าจะทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอารมณ์ของตัวท่านด้วย แล้วก็ปัญหาส่วนตัวที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน อาจจะทำให้ท่านนั้นมีเรื่องของความปวดหัวได้แต่ก็มาพร้อมๆกับสิ่งที่จะบริหารจัดการ แล้วก็เป็นช่วงเดือนของการวางแผนเพื่อจะไปต่อในเดือนต่อๆไปนะคะ เพราะว่าดวงดาวในจุดนี้จะเกิดเรื่องดีๆสำหรับตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเดี๋ยวพอ สิบเจ็ด ตุลา ราหูจะยกออกจากภพเรือนปัตตนิจะมีแค่ดาวพฤหัสซึ่งครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค ช่วงระยะนั้นถือว่าอะไรที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ คู่ค้าหุ้นส่วน partner คู่สัญญา คู่คดีความต่างๆ จะเกิดเป็นโชคลาภยิ่งใหญ่ค่ะ ท่านใดที่มีเรื่องของคดีความฟ้องร้องก็มีเกณฑ์ว่าตัวท่านนั้นจะชนะคดีแล้วก็ได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆค่ะ เตรียมเอกสารเตรียมเรื่องของการจัดลำดับต่างๆให้ดีค่ะ ดวงดาวเกิดเป็นจุดที่ก่อโชคลาภสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลค่ะ และในช่วงที่ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุมาอยู่ในภพเรือนปุตตะภพเรือนที่ทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาของท่านต้องบอกว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์แต่ก็ไม่ได้ทุกข์ทั้งหมดเพราะว่าจะทำให้เจ้าชะตานั้นใช้เรื่องของความอดทนได้ดีค่ะ แล้วก็ตำแหน่งนี้ก็ยังโยกกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ราหูอยู่ในภพเรือนปัตตนินี่ไงคะก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะมีการคิดในการลงทุนเพิ่มกับคนในบ้านก็ได้ กับบุตรหลานกับบริวารของท่านก็ได้ หรือว่าการโยกย้ายของท่านนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในการที่จะลงทุน ในการที่จะทำอะไรให้เกิดกระบวนการของการงานเกิดขึ้น แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะ งานนี้ถือว่าดีเลยแหละค่ะ ดวงชะตาที่มีดาวร้ายมาเล็งหรือว่ามากุมกันทั้งดาวพุธดาวอังคาร แล้วก็ดาวเสาร์กับดาวอังคารที่เล็งกันลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้แย่ทั้งหมดเพราะว่าดวงดาวมาอยู่ในภพเรือนที่ค่อนข้างจะส่งเสริมเจ้าชะตานั่นเองค่ะเพราะนั้นก็ระวังในเรื่องของปากเสียงระวังในเรื่องของความหงุดหงิดที่จะเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักก็ได้ คนในครอบครัวก็ได้ บริวารก็ได้ หากท่าน control จุดนี้ได้ ท่านควบคุมภาวะอารมณ์ของตัวท่านเองได้ ตัวท่านจะมีเสน่ห์ขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ตัวท่านจะทำอะไรสำเร็จได้โดยง่าย และมีเกณฑ์ว่าคนในบ้านจะเข้ามาส่งเสริมความสำเร็จของตัวท่านด้วย เรียกว่างานนี้ไม่โดดเดี่ยวนะคะ ถึงแม้จะเจอปัญหาต่างๆก็ตาม ก็เป็นจุดที่ต่อสู้แล้วก็เริ่มต้นสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะและก็มีหลายๆท่านที่ถามดิฉันมานะคะ ในเรื่องของดวงชะตาต้องบอกว่าดวงดาวทั้งหมดนะคะ ในจักรราศีนี้ สิบ ดวงด้วยกัน เพราะนั้นเราจะไม่ได้ดูแค่ดวงดาวแค่หนึ่งดวง สองดวงหรือสามดวง ดูจากดาวดวงใหญ่ที่มาให้คุณต่อดวงชะตาค่อนไปในเรื่องของการที่จะได้มีการเริ่มต้นใหม่การลงทุนใหม่ การใช้กระบวนการทางความคิดของท่าน ในการที่จะวางแผนในอนาคต เพื่อความสำเร็จ เพื่อการเริ่มต้น เพื่อการทำอะไรแบบลักษณะของการร่วมกัน การทำแบบหลายๆคนร่วมกันลักษณะแบบนี้ต้องใช้คนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือทำคนเดียวคิดว่าน่าจะหนักแล้วก็อาจจะไม่ไหวนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่มาเล็งกันดาวราหูที่มาเล็งกันเป็นภพเรือนที่เรียกว่าเป็นคู่สัญญาเป็นคู่หุ้นส่วนเป็นคู่ที่คอยส่งเสริมกันนั่นเองค่ะ และมาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะ ดูดาวเจ้าเรือนก่อนนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือตำแหน่งดาวอังคาร อังคารมากุมร่วมศุกร์อังคารมากุมร่วมพุธก็จะมีทั้งปัญหาจะมีทั้งเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาเรียกว่าเจ้าชะตามักจะมีเสน่ห์นะคะ คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นได้ เพราะอะไร เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพลาภะซึ่งลาภะเป็นปุตตะของปัตตนิเป็นความรักที่อาจจะเกิดขึ้นมาใหม่ ลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่า ตัวท่านเองมีคู่อยู่แล้วอาจจะไปพบรักใหม่หรือว่าอาจจะไปพบเจอกับใครที่เข้าตามากกว่าลักษณะแบบนี้ก็ระวังปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวด้วยนะคะเพราะว่าการรักษาศีลเอาไว้เป็นสิ่งที่น่าจะดีที่สุดสำหรับทุกๆท่านเลยล่ะค่ะช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะก็ระมัดระวังเนื้อระวังตัวทีนี้มาดูตำแหน่งดาวอังคารเมื่อกุมร่วมพุธค่ะเป็นคู่ที่อาจจะมีปากเสียงกันได้ปากเสียงเรื่องอะไรเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามาที่เกี่ยวกับความลับเพราะว่าดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอาจมีการทะเลาะกันกับเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ก็ได้หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายเรื่องของผู้ชายลักษณะแบบนี้ค่ะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหรืออาจจะมีการคุยกันเรื่องของผลงานบางอย่างแล้วตัวท่านทำไปไม่ถึงเป้าหมายหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้แล้วก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจทั้งหมดนะคะแต่เชื่อค่ะว่าลักษณะแบบนี้สิ่งดีๆยังคงเกิดขึ้นได้อย่างง่ายมีเกณฑ์ได้รับเงินได้รับทองมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ทำอะไรก็ราบรื่นเพียงแต่ระวังเรื่องของปากเสียงระวังเรื่องของการจะต้องเลิกลากันก็ได้นะคะเพราะว่าเมื่ออังคารเล็งกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่แตกหักอาจจะทำให้เกิดเรื่องที่ไปคนละทิศคนละทางต้องแยกย้ายกันไปลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะตั้งแต่ที่ดาวอังคารมาอยู่ในภพเรือนลาภะเพราะว่าสิ่งต่างๆที่ทำให้ตัวท่านนั้นเจ้าเสน่ห์จะทำให้ตัวท่านนั้นมีปัญหาด้วยเช่นกันมีเกณฑ์ที่ความรักใหม่ๆมักจะเข้ามาส่งเสริมเรื่องของการเงินเรื่องของลาภผลหรือเรียกง่ายๆว่าอาจจะมีคนมาเสนอแนะหรือว่าอาจจะมาเสนออะไรดีๆให้อาจจะมาให้ของขวัญของกำนันกับท่านแล้วก็คู่รักคนรักของท่านซึ่งมีอยู่แล้วมารับรู้แล้วก็เกิดความไม่พอใจเกิดเรื่องของการทะเลาะเกิดเรื่องของการเลิกลากันไปได้ในช่วงระยะนี้นะคะก็ระวังกันด้วยค่ะกับคนที่มีเสน่ห์มากๆหรือว่ามีความรักสดใสมากๆในช่วงระยะนี้ดวงดาวมีสองทางนะคะในดีมีเสียในเสียก็มีดีด้วยเช่นกันเห็นจุดดีของเขาก็จะเป็นเรื่องดีค่ะแล้วก็หากใครที่ยังโสดอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักเข้ามาเยอะค่ะ เพราะว่าตำแหน่งดาวพระศุกร์นะคะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์หมายถึงดวงดาวเกิดความอุดมสมบูรณ์และอย่างที่แจ้งค่ะศุกร์อยู่ในภพเรือนลาภะลาภะเป็นความรักใหม่นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นปุตตะของปัตตนิความรักใหม่ๆมักจะเกิดขึ้นมักจะมีเรื่องของการเลือกไม่ถูกมักจะมีเรื่องของความเจ้าเสน่ห์ของท่านที่อาจจะทำให้ปวดหัวขึ้นได้นะคะจำเป็นที่จะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งในลักษณะแบบนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดวงชะตาเดือนนี้ก็ยังถือว่าการเงินก็ยังดีอยู่ลาภผลต่างๆยังเด่นอยู่ยังได้รับการช่วยเหลือได้รับการอนุเคราะห์หรือว่าอาจจะได้รับของขวัญของกำนันถูกอกถูกใจอยู่นะคะระวังแค่เรื่องสิ่งที่จะทำให้ท่านเดือดร้อนมีเยอะเกินไปหรือว่าเจ้าเสน่ห์เกินไปลักษณะแบบนี้ค่ะในช่วงเดือนนี้ขอบคุณชาวลัคนาราศีตุลกันด้วยค่ะและหากท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวเพื่อที่จะได้ทราบตำแหน่งดาวตั้งรับก็แอดรายละเอียด คิว อาร์ Code มาได้ค่ะ และดิฉันได้จัดทำโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สนใจร่วมบุญร่วมกุศลบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่าง ขอบคุณทุกท่านสำหรับชาวราศีตุล แล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ